สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการแชร์เพื่อนๆนะครับผมในการต่อสาย เอาไว้ต่อ บอร์ด ขับ sub แยกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอร์ดขับ sub แยก หรือว่าจะไปต่อเข้าแอมที่เป็นเอาไว้ขับ sub อะไรก็แล้วแต่นะครับ อีกนะครับผมว่าต่อยังไงนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับเป็นบอร์ด AS21 นะครับผม AS21 ธรรมดาเนาะก็มันจะไม่มีจุดต่อ sub แยกนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็เรามาดูครับจุดต่อว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม จุดต่อ sub แยกตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะฮะ ก็เหมือนกับบอร์ดดำก็คือบอร์ดดำที่ผมพูดถึงนี่คือเป็นบอร์ด ZK นะครับของวูชิเนาะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ R42 นี่นะครับผมตรงนี้นะครับ R42 แล้วก็ R45 ตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ ground นะครับผมก็คือ LR เนาะ R42 R45 เนี่ยเป็น L เป็น R นะครับ แล้วก็กาวเนี่ยเราไปต่อตรงไหนก็ได้ที่เป็นกาวของบอร์ดนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะต่อที่ตัว op amp ตัวนี้นะครับ ซึ่งในการต่อนะครับผม ไอตัว op amp ตัวนี้เนาะ op amp เนี่ย ไอตัว R ที่มันเข้ามานะครับผมดูนะครับ R42 กับ C90 ตัวนี้เนาะ มันต่อตรงไหนนะฮะ นี่นะครับ มันต่ออยู่ที่ขาหนึ่งนะครับผมของ op amp นะครับ ของ R42 นะครับ ขาหนึ่ง op amp เนาะ สองตัวนี้ก็ถึงกันอยู่แล้ว แล้วก็ R45 นะครับ จะต่ออยู่ที่ขา7นะครับผม แล้วก็นับเลยครับ1 2 3 4 5 6 7นี่นะครับ ตัวนี้มันต่อกันอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> ถ้าใครไม่ต่อที่ตัว R นะครับ ก็มาต่อที่ขาของ op amp ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ต่อขา op amp นะครับ เป็นขา1กับขา7นะครับ ดูยังไงนะครับ ว่าเป็นขา1นะครับผม op amp นะครับผมมันจะมีจุดบอกอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดๆใช่ไหมครับ <coughs> จุดตรงนี้คือเริ่มต้นนับเป็นเลขหนึ่งนะครับผม1 2 3 4ขา4เป็นขา ground นะครับ ground ที่ผมจะวัดเทียบกับ ground ของบอลก็คือเป็นขั้วลบเนาะ นะฮะโอเค มันถึงกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาสายไฟนะครับสายชิวเนาะก็สามสายแบบนี้เนาะนี่นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับผมตัดออกไปแล้วนะครับ ก็บัดกีเติมตะกั่วให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เอาแดงหรือขาวก็ได้นะครับ เข้าที่ R42 กับ R45 นะครับผมแล้วก็กาวเนี่ยที่ขา4ของตัว op amp นะครับผม ก็เดี๋ยวเติมตะกั่วก่อนนะครับ เติมเข้าเลยนะครับผมเติมให้มัน มีพื้นที่ในการบัดกีนะครับผม C90 กับ R42 เนี่ยมันถึงกันอยู่แล้วเนาะเราบัดกีติดกันได้นะครับ แล้วก็ขาที่4นะครับผมอันนี้เราจะไว้ต่อกราวนะครับ ถ้าใครไม่ต่อตรงนี้ก็ไปต่อที่อื่นก็ได้นะครับผม ต่อตรงที่เป็นกราวของบอลเนาะ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วก็ R45 นะครับผม ก็คือผมจะต่อฝั่งด้านในเนาะฝั่งที่ออกจากขาของ op amp นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาสัญญาณจากตรงเนี้ยไปเข้าที่บอร์ดขับแยกอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ ใส่แดงหรือใส่ขาวก็ได้นะครับเราไม่ต้องซีเรียสเนาะว่ามันเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ตะกี้เข้าไปเลยครับ ให้มันอยู่เนาะ แล้วก็ ground นะครับผม ground ที่ขา4นะครับ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ R45 นะครับผม1ขานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ มองเห็นไหมครับ ที่ R42 นะครับผมแล้วก็ขาที่4นะครับแล้วก็ R45 นะครับผมต่อจากฝั่งในนะครับผมฝั่งในหมายถึงว่าฝั่งที่ขามันออกขา op amp ออกไปแล้วก็ไปต่อนะครับผมตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ก็เราก็ยังใช้เบสหลักได้อยู่นะครับผมต่อ sub ช่อง sub หลักได้อยู่นะครับแล้วก็ไปต่อกับบอร์ด sub แยกนะครับผม โอเคนะครับก็ แค่นี้เราก็ได้สัญญาณนะครับผมเป็น output เนาะไปเข้าที่ input ของบอร์ด sub แยกนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้นะฮะก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็ทำการต่อไว้เหมือนกันพอดีว่าเพื่อนๆส่งมาให้ผมทำ2ตัวนะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมที่อยากจะต่อบอร์ด sub แยกนะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ด sub แยกหรือบอร์ดเอาไปเป็นแอมที่เอาไปขับ sub อีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวใหญ่เนาะบางคนเล่นตู้ใหญ่นะครับก็ไปต่อครับแอมตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ไปขับ sub เบสอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม หวังว่าเพื่อนๆได้ประโยชน์จากผมไม่ได้มากก็น้อยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย